โอ้ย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 คนยิ่งรีบๆอยู่ไอ้เจ้าหมาตัวนี้นี่เดี๋ยวใช้ก้อนหินขว้างเลยไปเฮ้ย ฟ้าลงนี่นะ เฮ้ย อ๋อ มาดูแลสวนให้กับเจ้าของบ้านที่นี่เขาจ้างมาเนี่ยเฮ้ยต้นไม้บางต้นก็เป็นโรคบ้างอะไรบ้างอะเนี่ย เฮ้ย หมาแถวนี้เอ้ยไปไปเดี๋ยวมันขว้างเลยนี่ไปเฮ้ย อ้าว ดูเหมือนฝนจะตกแล้วนี่นะ เฮ้ยฟ้าครึ้มครึ้มฝนพรำพรำจะกินต้มยำหรือผัดเผ็ดกันเฮ้ย ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเนี่ย ไม่ต้องรดน้ำแล้วละมั้งแต่ ควรหาที่หลบฝนก่อน ใต้ต้นไม้นู้นแล้วกัน โอ้ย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 คนยิ่งรีบๆอยู่ไอ้เจ้าหมาตัวนี้นี่ เดี๋ยวมัน เฮ้ยโอ้ยเจ็บเลยเนี่ยคนกำลังรีบๆอยู่ฝนกำลังลงเม็ดเฮ้ย ไปหลบใต้ต้นไม้ตรงนั้นดีกว่าโอ้ยเจ็บเลยเนี่ยโอ้ย ขาก็เจ็บ หลบตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทำไมไม้ตรงนี้ทำไมเอ้า กิ่งไม้ตรงนี้ทำไมมันดูไม่ไหม้อย่างนี้ล่ะเนี่ย คงไม่ได้โดนฟ้าผ่ามาหรอกมั้ง ตั้งแต่เล็กจนโตเราก็หลบฝนใต้ต้นไม้มาตลอดไม่เคยจะโดนอะไร เฮ้ย ฟ้าลงนี่นะ เฮ้ย ทำไมเราถึงโดนฟ้าผ่าเนี่ย นี่คงเป็นเวรกรรมที่เราทำกับหมาเมื่อกี้หรือเปล่า คงไม่ใช่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่เวรกรรมหรอกเขาบอกว่าเวลาฝนตกอย่ามาอยู่ใต้ต้นไม้เพิ่งออกข่าวมาที่ประเทศไทยหลบฝนใต้ต้นไม้โดนฟ้าผ่าตาย คนจำไว้นะครับเวลาฝนตกอย่าหลบฝนใต้ต้นไม้ไม่งั้นอาจจะโดนฟ้าผ่าได้ด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีฟ้าไปอีกแล้ว อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในchannel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับ